สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับแหล่งรวม รถบรรทุกและเครื่องจักรหนักนะครับวันนี้พา มารีวิว แบ็คโฮรุ่นใหญ่ 2 คันนะครับ SANY กับ HITACHI นะครับ สำหรับคันแรกนะครับเป็น SANY Y365H นะครับ ตัวนี้ รถพร้อมใช้นะครับ เครื่องดีปั๊มดีเอวแน่นนะครับแท็กครบนะครับ roller ไม่มีขัดนะครับ ทำงานไวมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆกันนะครับ เอวแน่นๆนะครับ สำหรับ SANY ราคาป้ายแดงตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ6ล้านกว่านะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ทางร้านตั้งราคาไว้ที่ 1,650,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจยังไงนะครับแวะเข้ามาชมได้ มาไม่ถูกนะครับเข้าไปใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆนะครับแล้วกดนำทางมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านบน ปั๊มเปิมไม่มีรั่วนะครับ บูมอาร์มไม่มีซ่อมนะครับ เหมาะสำหรับงานหนักงานหินนะครับ รีวิวแบบเรียวๆนะครับไม่มีตัด แท็กครบนะครับไม่มีหลอนะครับ สนใจแวะเข้ามาชมได้นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ ด้านบนหน้าจอนะครับ มีทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิป รีวิว SANY Y36H ก็ลากันไปก่อนนะครับสนใจยังไงครับทักถามได้ทุกช่องทางนะครับ